หกนักโทษแหกคุกยิงใส่เต็มร่างแต่ผู้คุมไม่ตายเหลือเชื่อสุดๆ ปาฏิหาริย์พระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ เอ็ม สิบหก ยิง สามสิบ นัดไม่ระคายผิว
พระยี่ห้าพุทธศตวรรษ เป็นพระที่ดีที่สุด ในหลวงเป็นประธานฝ่ายฆราวาสสังฆราชวัดบวรเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ร้อยแปดเกจิอาจารย์ทั่วประเทศระดับดังๆทั่วประเทศมาปลุกเสกและงานเนี่ยในหลวงเป็นประธานสังฆราชเป็นประธาน
ถ้าพูดถึงพระเครื่องที่สร้างประวัติศาสตร์หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อพระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ วัตถุมงคลที่เซียนพระยกให้เป็นราชาแห่งพระยุคใหม่ ผ่านพิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย ที่วงการพระต้องจารึกไว้ตลอดกาล ปลุกเสกจากระดับเกจิอาจารย์ดังทั่วฟ้าเมืองไทย หนึ่งร้อยแปด รูป ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงกดพิมพ์นำเลิก พุทธคุณเข้มขลังผ่านประสบการณ์มาเกือบ หนึ่งร้อย ปี เป็นวัตถุมงคลคู่บ้านคู่เมืองของไทย ที่เซียนพระและคนดังระดับประเทศต่างสะสม และคนไทยทุกคนควรมีไว้ครอบครองบูชา วัตถุมงคลนี้บางเนื้อหายากมาก และแทบไม่ได้เห็นบ่อย เรียกว่าเงินถึงก็ใช่ว่าจะได้ครอบครอง สะสมพุทธคุณ สะสมมงคลชีวิต กาย วาจาดีใจดี ศรัทธามี ชีวิตรุ่งเรือง ที่นี่ Eager of Know ของดีไม่จำเป็นต้องแพงมหาศาลเสมอไป พระดี พระราคา สิบ ล้าน หนึ่งร้อย ล้าน จากเกจิอาจารย์ดัง พุทธคุณอาจยังไม่เท่ากับองค์นี้ พระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ ที่รวมพลังเกจิอาจารย์ระดับตำนานทั่วฟ้าเมืองไทยถึง หนึ่งร้อยแปด รูป รวมพลังการปลุกเสกพระเครื่อง พุทธคุณเข้มขลัง เช่น หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขัน หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อเต๋วัดสามงาม หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อพริ้งวัดวรจันทร์ หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ คิดดูว่าพุทธคุณจะเข้มขลังขนาดไหน ไม่ว่าจะแขวนองค์เดียวหรือแขวนหลายองค์ ต้องมีพระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษอยู่ด้วย เชื่อกันว่าพระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ มีพุทธคุณเป็นเลิศ เด่นทุกด้าน ทั้งคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัย มหาอุด เมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ โชคลาภ ค้าขาย มหาอำนาจ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ทรัพย์สมบัติโชคลาภมาสู่ชีวิต พระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษมีลักษณะเป็นพระพุทธรูปยืนปางลีลา มีมวลสารอันศักดิ์สิทธิ์ พิธีปลุกเสกที่เข้มขลังที่นิยมกันไม่เสื่อมคลาย โดยเฉพาะปี สองห้าหกแปด นี้เป็นพระที่นักสะสมตามหาอย่างมาก และเซียนพระบอกว่าควรต้องมีไว้ สำหรับที่มาในการจัดสร้างคือย้อนไปในอดีตเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ได้มีงานเฉลิมฉลองอันยิ่งใหญ่งานหนึ่งเนื่องในโอกาสสำคัญอย่างยิ่งในทางพุทธศาสนา เพื่อฉลองวาระกึ่งพุทธกาลเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เรียกชื่อกันว่างานฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ หรือพุทธยันตี สองพันห้าร้อย ปี เนื่องด้วยพุทธศาสนาผ่านพ้นมาแล้วกึ่งพุทธกาลโดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานนั้นก็เพื่อต้องการเฉลิมฉลองวาระอันสำคัญนี้ และเพื่อให้เมืองไทยเป็นศูนย์กลางทางพุทธศาสนาแห่งโลก โดยมีการจัดสร้างพระประธานพุทธมณฑลเป็นพระพุทธรูปปางลีลา ความสูงถึง หกสิบสองจุดห้าศูนย์ เมตร ที่พุทธมณฑลในปัจจุบัน พุทธยันตี สองพันห้าร้อย ปี หมายถึงความมีชัยชนะของพระพุทธเจ้า เป็นการครบรอบวันเกิดของพระพุทธศาสนา หรือวันครบรอบชัยชนะของพระพุทธเจ้าก็ได้ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้มีชัยชนะเหนือหมู่มาร คือกิเลสทั้งปวง หรือการปราบท้าววสวัตตีพญามารที่เป็นคู่ปรับของพระพุทธเจ้า โดยนับจากวันที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ก่อนปรินิพพาน สี่สิบห้า ปี ในงานฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนี้ ได้มีพิธีพุทธาภิเษกพระเครื่องฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ นับได้ว่าเป็นพระเครื่องที่มีพิธีมหาพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดในเมืองไทยโดยมีสมเด็จพระราชาคณะเจริญพระพุทธมนต์ ยี่สิบห้า รูป พระคณาจารย์ปลุกเสกพุทธาคมครบ หนึ่งร้อยแปด รูป พระคณาจารย์ หนึ่งร้อยแปด รูปนี้ได้อาราธนามาจากจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทย และแต่ละรูปนั้นล้วนแต่มีชื่อเสียงทั้งสิ้น กล่าวได้ว่าในสมัยรัตนโกสินทร์ไม่มีพิธีกรรมการจัดสร้างพระเครื่องครั้งใดที่ยิ่งใหญ่เช่นพิธีการสร้างพระฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนี้อีกแล้ว ซึ่งมีการเตรียมการล่วงหน้ากว่า ห้า ปี นับแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า พระเครื่อง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษเป็นสุดยอดพระเครื่องที่น่าหาบูชาอย่างยิ่งเนื่องด้วยพิธีที่ยิ่งใหญ่เจตนาและวัตถุประสงค์ในการสร้างที่ดีรวมไว้ซึ่งสถาบันสำคัญของประเทศคือชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ การสร้างพระพุทธรูปและพระเครื่อง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษขึ้นนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างพุทธมณฑลเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด และเสด็จไปเป็นประธานในพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปลีลาทองคำ สี่ องค์และกดปั๊มพิมพ์พระเครื่องเนื้อดินผสมผงเกสร สามสิบ องค์เป็นปฐมฤกษ์ณมณฑลพิธีวัดสุทัศน์เทพวรารามเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย พระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษสร้างขึ้นด้วยวัตถุประสงค์เพื่อหารายได้สร้างพุทธมณฑลที่ศาลายาจังหวัดนครปฐมพร้อมกันนั้นได้มีการจัดสร้างพระเครื่องจำลององค์พระประธานปางลีลาอีกมากมายหลายชนิดโดยมีพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์เป็นประธานฝ่ายจัดสร้าง มีพระพุทธรูปบูชาทองคำแบบพุทธลีลาเหมือนพระองค์ใหญ่ที่พุทธมณฑลสูงองค์ละ เก้า เซนติเมตรจำนวน สี่ องค์ พระบูชาพิมพ์พุทธลีลาขนาดจำลองสูง เจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรนำไปประจำจังหวัดต่างๆ เจ็ดสิบเอ็ด จังหวัดกับอีก สี่ร้อย อำเภอ พระเครื่องเนื้อทองคำหนักประมาณ หก สลึงจำนวน สองพันห้าร้อย องค์เนื้อทองคำหนักประมาณ หนึ่ง บาทจำนวน สิบห้า องค์เนื้อนาคจำนวน สามสิบ องค์เนื้อเงินจำนวน สามร้อย องค์เนื้อพระชินจำนวน สองล้านสี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ เนื้อพระดินหรือเนื้อดินผสมเกสรจำนวน สองล้านสี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ พิมพ์พิเศษไม่ทราบจำนวนเพื่อแจกพระเกจิอาจารย์ที่มาร่วมพิธีปลุกเสกและคณะกรรมการซึ่งปัจจุบันนี้องค์แท้ได้หายากมากและนอกจากนี้ทางกองกษาปยังได้สร้างเหรียญใบเสมา ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษขึ้นเพื่อสมทบร่วมพิธีครั้งนี้อีกด้วย พิธีมหาพุทธาภิเษกพระเครื่องนี้นับได้ว่ายิ่งใหญ่และเข้มขลังสุดๆในยุคนั้น จัดขึ้นถึงสองวาระ และครบถ้วนตามพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาทุกประการได้ทำพิธีปลุกเสกถึงสองวาระเป็นเวลาทั้งสิ้นหกวันหกคืน วาระที่หนึ่งเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ณ พระอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวรารามนำมวลสารศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดมาอธิษฐานปลุกเสกก่อนมีพระคณาจารย์มาร่วมพิธีครบหนึ่งร้อยแปดองค์เป็นเวลาสามวันสามคืน ต่อมาวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้ทรงพระกรุณาเสด็จเททองหล่อพระพุทธรูปลีลาทองคำสี่องค์และทรงกดพระพิมพ์พระเครื่องยี่สิบห้าพุทธศตวรรษเนื้อดินผสมผงเกสรจำนวนสามสิบองค์เป็นปฐมฤกษ์ณมณฑลพิธีวัดสุทัศน์เทพวราราม และวาระที่สองหลังจากที่พระเครื่องทั้งหมดสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วในวันที่สองพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ได้นำพระเครื่องทั้งหมดเข้าพิธีพุทธาภิเษกอีกครั้งเป็นเวลาสามวันสามคืนโดยครั้งนี้มีสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์วัดบวรนิเวศวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ จอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีสมัยนั้นเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมสมเด็จพระราชาคณะเจริญพุทธมนต์ ยี่สิบห้า รูปพระเกจิคณาจารย์ชื่อดังจากทั่วประเทศจำนวนหนึ่งร้อยแปดรูปซึ่งล้วนเป็นคณาจารย์ที่ชื่อเสียงโด่งดังในยุคนั้นทั้งสิ้นมาร่วมปลุกเสกบรรจุพุทธาคมเช่นหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันหลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์หลวงพ่อครื้นวัดสังโฆสิตารามหลวงพ่อนาควัดระฆัง หลวงพ่อดีวัดเหนือ หลวงปู่ใจวัดเสด็จหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพัง หลวงพ่อแทนวัดธรรมเสนหลวงพ่อถินวัดป่าเลไลหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีหลวงปู่เหรียญวัดหนองบัว หลวงพ่อเต๋วัดสามงาม พระประหลัดยังวัดบางจาก หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อพริ้งวัดวรจันทร์เป็นต้น และยังมีการจัดพิธีที่ท้องสนามหลวงโดยมีพระภิกษุสงฆ์มาร่วมพิธีวันละ สองพันห้าร้อย รูปถึง สาม วันด้วยกันรวมทั้งมีพิธีฉลองและมีพิธีเวียนเทียนอีกด้วย พระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษเนื้อชินตะกั่วซึ่งมีส่วนผสมของดีบุกพลวงผสมด้วยนวโลหะ เก้า ชนิดได้แก่ ชินเจ้าน้ำเงินเหล็กละลายตัว บริสุทธิ์ ปลอดสังกะสีทองแดงเงินทองคำแผ่นทองแดงตะกั่วเงินลงเลขยันคาถาที่พระอาจารย์ต่างๆได้ส่งมาให้และเศษชนวนหล่อพระในพิธีอื่นๆรวมหล่อผสมลงไปด้วย พระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษเนื้อดินมีหลายสีโดยนำดินจากสังเวชนียสถานสี่แห่งจากประเทศอินเดียดินหน้าพระอารามสำคัญแต่ละจังหวัดดินจากที่ประดิษฐานพระประธานพุทธมณฑลดินทะเลสาบสงขลาเกาะยอจังหวัดสงขลาที่เป็นส่วนผสมหลักเนื่องจากมีเนื้อละเอียดมีลายเป็นพรายน้ำในตัวแล้วยังมีสีเหลืองนวลคล้ายพระซุ้มกอพระลีลาเม็ดขนุน และนำทั้งหมดมารวมกับผงเกสรดอกไม้หนึ่งร้อยแปดชนิดว่านต่างๆผงพุทธคุณจากพระคณาจารย์หนึ่งร้อยแปดรูปผงวัตถุมงคลโบราณของสุดยอดเกจิอาจารย์ที่ได้สร้างไว้แต่โบราณเช่นพระสมเด็จวัดระฆังพระรอดนางพญาผงสุพรรณซุ้มกอกำแพงลีลาเม็ดขนุนขุนแผนบ้านกลางเป็นต้น รวมทั้งผงตะไบพระกริ่งนวโลหะของสมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ที่ร่วมผสมรวมด้วยในครั้งนี้ พระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษกับตำนานพุทธคุณ หก นักโทษแหกคุกยิงใส่เต็มร่างแต่ผู้คุมไม่ตายเหลือเชื่อสุดๆกลางดึกคืนหนึ่งนักโทษหกคนได้วางแผนแหกคุกสุดอุกอาจที่ซ่อนอาวุธปืนพร้อมสู้ตายเพื่ออิสรภาพทันทีที่ผู้คุมขวางทางนักโทษไม่ลังเลยิงกราดเข้าใส่ร่างผู้คุมแบบไม่ยั้งแต่แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นหวังให้ร่วงแต่กลับรอดผู้คุมกลับยืนหยัดได้อย่างเหลือเชื่อไม่มีรอยทะลุไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน สิ่งเดียวที่ผู้คุมมีคือพระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษทัดไว้หลังหู ปาฏิหาริย์พระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ เอ็ม สิบหก ยิง สามสิบ นัดไม่ระคายผิว หนังสือพิมพ์เดลินิวส์ฉบับที่ เก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ประจำวันศุกร์ที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้เสนอข่าวปาฏิหาริย์พระเครื่อง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษไว้ว่า เวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาที นายสืบศักดิ์แก้วธนง หนุ่มหูหนวกวัย ยี่สิบสาม ปี ได้ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน ไม่รู้เลยว่ากำลังจะเผชิญกับนาทีชีวิต ระหว่างที่เดินทางนั้นเกิดเฉี่ยวชนเข้ากับหนึ่งในสี่หน่วยล่าสังหารทหารพิเศษที่ตั้งขึ้นเพื่อปราบปรามผู้ก่อการร้าย พวกเขาตะโกนสั่งให้หยุดแต่นายสืบศักดิ์ไม่ได้ยินเลยไม่ได้หยุดรถ เสียงปืน เอ็ม สิบหก กระหน่ำรัว สามสิบ นัดพุ่งเข้าหานายสืบศักดิ์เต็มแผ่นหลังจนตกลงจากรถจักรยานยนต์แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ทุกคนต้องช็อก กระสุน เอ็ม สิบหก จำนวน สามสิบ นัดที่กระหน่ำรัวนั้นไม่ทะลุแม้แต่นัดเดียวทิ้งไว้เพียงรอยไหม้เกรียมบนผิวหนังเท่านั้น หน่วยล่าสังหารทั้งสี่คนไม่เชื่อในสิ่งที่เห็นพวกเขาใช้มือเปล่าหักคอเขาจนสิ้นใจคามือแล้วพากันหลบหนีไป ตำรวจตรวจสอบศพพบเพียงพระเครื่อง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษเพียงองค์เดียว นี่คือเรื่องราวบางส่วนที่แสดงถึงอานุภาพของพระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ ไม่ใช่แค่ตำนาน เป็นที่โจษจันต่อกันมา และมีหลายคนที่ได้เจออานุภาพด้วยตัวเอง พลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรยังเคยกล่าวถึงพลังศรัทธาพระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ ยกเป็นพระเครื่องที่ควรบูชา
นอกจากสมเด็จคือพระที่พระที่ยังมีชีวิตอยู่จนถึงปี สองพันห้าร้อย นะแต่ถ้าก่อนหน้านั้นเนี่ยอีกอย่างนะอย่างสมเด็จพุทธจารย์โตอย่างเงี้ยหรือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานอะไรเงี้ยอันนั้นถือว่าเป็นพระเกจิรุ่นก่อนแต่ถ้ารุ่นพศสองพันห้าร้อยเนี่ย ผมว่าไม่มีพระอะไรดีเท่ายี่สิบห้าพุทธศตวรรษ และแต่ละองค์ที่มาปลุกเสกเดี๋ยวนี้ราคานะบางองค์เนี่ยยี่สิบสามล้านก็นั่นท่านปลุกเสกเดียวของท่านองค์เดียวนะแต่นี่มีพวกช่วยตั้งอีกร้อยเจ็ดองค์สังฆราชเป็นประธานเพราะนั้นผมเชื่อถือพระยี่สิบห้าพุทธศตวรรษ
ใครที่บูชาจะมีเรื่องเล่าจากประสบการณ์ของตัวเอง ถึงพลังพุทธานุภาพที่ครอบจักรวาล การแคล้วคลาด คุ้มภัย หนุนดวง โชคลาภที่สัมผัสได้จริง พระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ พระเครื่องที่ปลุกเสกพิธีใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ พุทธคุณสูงเลิศทุกด้านที่ทรงพลังทุกยุคสมัยวัตถุมงคลที่เซียนพระและคนดังระดับประเทศมีครอบครองบูชาทั้งสิ้น ไม่ว่าคุณจะเล่นพระระดับไหน พระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ คือพระที่ต้องมีในครอบครอง ปัจจุบันนี้นักเลงพระเครื่องจะตามเก็บพระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษกันทุกคน อยากเสริมบารมีทั้งเมตตา ค้าขายดี แคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันภัย เวลายิ่งผ่านไป ยิ่งมีค่า ยิ่งหายากทุกวัน พระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนี้คือคำตอบ ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง ต้องไม่พลาดร่วมประมูลเช่าบูชาพระเครื่อง เครื่องรางของแท้ที่ชุมชน Eager of Know หรือ ไลน์ แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที เพื่อไม่พลาดเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์และมงคลแห่งชีวิต กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Eager of Know ไว้ สะสมพุทธคุณ สะสมมงคลชีวิต กาย วาจาดี ใจดี ศรัทธามี ชีวิตรุ่งเรืองทุกคนค่ะ